สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินรายการโดยผมนายวิกรรณ์ ทากาด นักประชาสัมพันธ์ วันนี้นะครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกร เพื่อจะมาบอกเล่าข่าวสาร ข่าวกิจกรรม และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเราเป็นประจำ และในวันนี้นะครับ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียว ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ เรื่องแรกนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน พายุฝนหลงฤดู องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่หละให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนหลงฤดู ซึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ของตำบลแม่หละนะครับ ขอให้ประชาชนทุกครัวเรือนตรวจสอบความมั่นคงของที่อยู่อาศัย เก็บสิ่งของที่อาจปลิวตกหล่นหรือก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือเสาไฟฟ้าในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ หากพบเหตุฉุกเฉินหรือความเสียหายจากพายุ สามารถแจ้งได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หรือสายด่วนท่านนายกของเรานะครับ ท่านนายกพิสิทธิ์ มะละเจริญพร ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สี่ เก้า เก้า สี่ หก ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สี่ เก้า เก้า สี่ หก ครับ ขอให้ทุกท่านดูแลตนเองและครอบครัวอย่างปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ ก่อนอื่นต้องขอประชาสัมพันธ์ข่าวดีให้กับพี่น้องชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกันนะครับ รวมไปถึงประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีวัดแม่หละไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงกับเทศกาลวันสงกรานต์พอดีเลยนะครับ สนุกสุดมันตลอดกัน สาม คืน เต็มที่นะครับ ภายในงานนะครับมีกิจกรรมความบันเทิงหลายรูปแบบที่ทุกท่านไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับ กิจกรรมแรกนะครับคือมวยจุใจ สาม คืน รวมไปถึงละครพม่าสุดอลังการ สาม คืน เรายังมีรำวงย้อนยุคสุดเพลินนะครับ สาม คืนด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีลูกหลานนะครับ ยังมีบริการของสวนสนุกชุดใหญ่จัดเต็มสำหรับน้องๆหนูๆ รวมไปถึงสินค้าหลากหลายให้พี่น้องได้เลือกช็อปกันอย่างจุใจ อย่าลืมนะครับทุกท่านครับมาร่วมสนุกมาร่วมสืบสานประเพณีและเที่ยวงานประจำปีวัดแม่หละไทยกันเยอะๆนะครับระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนนี้เจอกันทุกท่านนะครับที่วัดแม่หละไทยครับ ทุกท่านครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเรายังมีกิจกรรมของการแสดงของ เยาวชนและกลุ่มแม่บ้านของหมู่บ้านของเรานะครับกับบ้านแม่หละไทยซึ่งจะแสดงความสามารถแล้วก็แสดงศิลปะวัฒนธรรมให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านเจอกันในงานประเพณี ประจำปีวัดแม่หละไทยนะครับ
ค่ะ และขอประชาสัมพันธ์จุดเช็คอินแห่งใหม่ล่าสุด ที่อยากเชิญชวนให้ทุกท่านแวะไปสัมผัสความชิลความเย็นสบายกันนะคะ พิกัดอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก หลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่หละค่ะ นี่คือท่าน้ำสุดชิลบรรยากาศที่ร่มรื่นเงียบสงบ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน นั่งรับลมเย็นๆ พร้อมมีซุ้มบริการนักท่องเที่ยวให้ได้นั่งเล่นพักผ่อนกันแบบสบายๆเลยค่ะ เด็กๆก็สามารถเล่นน้ำผ่อนคลายได้นะคะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยากมานั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือถ่ายรูปสวยๆ ก็สามารถถ่ายเช็คอินกันได้นะคะ และเพื่อให้จุดเช็คอินแห่งนี้น่าเที่ยวแบบนี้เป็นนานๆ ก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ช่วยกันทิ้งขยะให้เป็นที่ กินแล้วขอความร่วมมือช่วยกันเก็บขยะ ซึ่งเรามีจุดทิ้งขยะเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ และที่นี่มีห้องน้ำบริการที่สะอาดสะดวกอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่เล่นน้ำเย็นๆในช่วงอากาศร้อนสุดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมแวะมาที่ท่าน้ำหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่หละได้นะคะ มาสัมผัสความสดชื่นและช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ เล่นน้ำให้สนุกและอย่าลืมดูแลความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีศักดิ์คำกว้าง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองการศึกษา เจ้าหน้าที่กองการศึกษา และคณะครู ให้การต้อนรับนายบรรพชาทองโชติ หัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยดากลิ่นจันทร์ รองอธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากปตท.บริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน และปตท.สผ.หรือ โครงการ เอส วัน Project ในการลงพื้นที่สำรวจศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพะตี้หมอโจ เพื่อวางแผนสนับสนุนงบประมาณสำหรับการก่อสร้างอาคารห้องพยาบาลให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดังกล่าว โอกาสนี้นะครับ คณะครูในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ได้เสนอแผนงานเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงและพัฒนา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทีหนือเด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทีหนือคี ซึ่งอยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ การดำเนินงานในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของทุกหน่วยงานนะครับ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเด็กปฐมวัยในพื้นที่ห่างไกลเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอนาคตที่สดใสของเด็กๆครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้นะครับ สัญญาณเตือนโรคเครียดฉับพลัน เอ เอส ดี มีอาการหลังเกิดเหตุสะเทือนขวัญประมาณหนึ่งเดือน อาการแรกนะครับ คิดคำนึงถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆ ทั้งตอนตื่นและตอนหลับ มีอาการตื่นตระหนกมากกว่าปกติ อารมณ์การรับรู้เปลี่ยนแปลงไปในทางลบ เช่น หม่นหมอง เมินเฉย พยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่คล้ายหรือสัมพันธ์กับเหตุการณ์ หากท่านใดนะครับมีอาการเหล่านี้ควรรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือสายด่วนสุขภาพ หนึ่งสามสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิตครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ หรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ผ่านช่องทางดังนี้ครับ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า โทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลนะครับ saraban underscore tak at maehla dot go dot th นอกจากนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรายการเสียงตามสายของเราได้ผ่านทางหอกระจายข่าว เป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป รวมถึงการรับฟังย้อนหลังได้ที่ช่องทางของ YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้นะครับ การประชาสัมพันธ์จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ งานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ซึ่งเราจะนำเรื่องราวและก็สาระดีๆ และข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหาร นำทีมโดย ท่านพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสาย สาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา